คฤหาสน์เกรซกาญจน์เกล้าใช้ชีวิตดุจเจ้าหญิง คฤหาสน์เกรซกาญจน์เกล้าสุดอลังการ เรียกได้ว่าสวยและรวยมากสำหรับเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้า นักร้องสาวแกลนกรภัสสรด้วยเศียรเกล้า แกลนด้วยเกล้าด้วยเศียรเกล้า เรียกว่าสามสี่พี่น้องล้วนแล้วแต่มีความสวยไม่พอ ยังมีความขาวโอโม่แย่งตากันอีก เราจะพาไปส่องบ้านสาวเกรซกาญจน์เกล้าที่หรูหรามีระดับ ประดับประดาไปด้วยโซฟาหลุยนวมตัวใหญ่สุดอลังการ บวกกับห้องออกกำลังกายที่สาวแกลนและเกรซใช้เป็นประจำ แถมงานนี้เรายังแอบเห็นมีรูปสามสาวในวัยเด็กให้ได้ชมกันอีกด้วย นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องหน้าตาสวยหวานและผิวขาวโอโม่แล้ว เกรซกาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้ายังเป็นดาราที่รักสุขภาพและออกกำลังกายหนักมาก จนทำให้เธอเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีหุ่นดียืนหนึ่งสุด เรียกได้ว่ามองมุมไหนก็เป๊ะ ใส่ชุดไหนก็รอด จนแฟนคลับหลายคนยกให้เป็นไอดอลยิ่งไปกว่านั้น ชีวิตของเธอก็ยังดีดีแฮปปี้เวอร์อีกต่างหาก เพราะการงานก็ปัง ความรักก็หวาน แถมบ้านก็หลังใหญ่โต สวยงาม อบอุ่น และน่าอยู่มาก จนรายการตีท้ายครัวตอนล่าสุด ต้องเข้าไปบุกพร้อมส่องทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด โดยบ้านของเกรซกาญจน์เกล้าเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ เนื้อที่กว้างขวาง ภายนอกอบอุ่น เรียบง่าย มีความเป็นธรรมชาติ เพราะเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ช่วยให้ความร่มรื่น และมีรูปปั้นนกกระยางสีขาวกับสีชมพูเพียบ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีน้ำพุ3จุดตรงตามหลักฮวงจุ้ยเป๊ะ แถมมีลูกแก้วมารับกันพอดีตามตำราด้วย ภายในบ้านโดดเด่นไปด้วยห้องรับแขก เพราะมีมากถึง3ห้อง 3 สไตล์ โดยคุณพ่อของเธอเป็นคนซื้อและตกแต่งเองทั้งหมดตามความชอบ ไม่มีหลักการอะไรเป็นพิเศษ เริ่มที่ห้องแรกเป็นสไตล์จีน เนื่องจากคุณพ่อเป็นคนจีนแท้ ข้าวของตกแต่งเยอะมาก แต่ละชิ้นดูหรูหราอลังการและมีความเป็นมงคล แถมยังประดับรูปอากงอาม่าเพื่อแสดงความเคารพด้วย อีกห้องเป็นสไตล์ตะวันตก เน้นเฟอร์นิเจอร์มีระดับและของตกแต่งชิ้นใหญ่ เพื่อช่วยเพิ่มความสวยหรูที่สำคัญ ต้องมีเปียโนตั้งอยู่ด้วย เนื่องจากคุณพ่อชอบให้ลูกเล่นเปียโนมาก จึงมีประดับไว้แทบทุกห้องเลย อีกห้องเป็นแนวแวร์ซาย ตกแต่งตามสไตล์ฝรั่งเศส มีแต่ของตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์สุดหรู จึงมีความอลังการมากกว่าห้องอื่น และก็แน่นอนว่าต้องมีเปียโนประดับอยู่ด้วย โดยเกรซบอกว่าจริง ห้องนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานมากเท่าไหร่ แต่คุณพ่อก็มักจะซื้อของและจัดห้องใหม่อยู่เสมอ